พุ่งออกมากัดเลย มาแล้วครับนะ ไม่ได้กดถ่ายนะครับ นะ โดน โอ้โห โอ้โห มาแล้ว อยู่ อยู่ ดูนะ ใหญ่ ขาด อยู่นะ อุ้ย ดูดเลยนะ มาแล้วครับ มาแล้ว ดูอยู่ครับนะ วัดครับ อยู่ อยู่ครับนะ อยู่ อยู่ครับนะ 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 อยู่ครับ อยู่นะครับนะ ตัวนี้เหยื่อตก อยู่นะครับนะ อยู่นะครับทุกคน นี่นะครับเตรียมยำ อยู่นะครับนะ โอ้โห ทุกคน ใช้2 โลนะครับ อยู่นะครับนะ มาแล้วครับ อยู่ครับผมอยู่ครับ อยู่นะครับมานะตัวใหญ่นะครับตัวนี้ อยู่ อยู่ มา อยู่ มาแล้วครับมาแล้วครับอยู่ครับ กี่กิโลตัวนี้กี่กิโล ดูดเต็มคอเลยครับตัวนี้ มีตัวโอ้โห พุ่งออกไปแล้วนะครับมาแล้วครับ โอ้โหหลุด ปลาอะไรเนี่ย มาแล้วนะ อยู่ ไหม มาแล้ว มาแล้ว ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่มาก โอ้โห นะ ดูตัว อยู่หรือเปล่าเนี่ยอุ้ย อะไรวะ มาแล้วนะ ตรงนี้นะครับ ไม่โดน อยู่ แต่ละตัว นี่ อยู่ ตึงมือเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับนะ อยู่ครับนะ ตัวนี้นะ อยู่ อยู่ โอ้โหกี่กิโลวะเนี่ย ขาด อยู่ โอ้โหตัวนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อยู่ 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 ขาด อยู่ มาแล้ว อยู่ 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 มาแล้วครับมาแล้ว อยู่ อื้อหือ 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 อยู่นั่นนะ